สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกถึงเรื่องราวเบื้องหลังการก่อตั้งสถาบันการศึกษาพุทธศาสนาแห่งหนึ่ง ซึ่งเอ่อเต็มไปด้วยเรื่องที่ฟังดูเหมือนถูกจัดวางไว้ ไม่น่าเชื่อจริง
ใช่ค่ะ มีทั้งเรื่องที่ดูเหมือนบังเอิญ ปาฏิหาริย์ แล้วก็ความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากๆค่ะ
ๆ เราจะลองไล่เรียงเหตุการณ์จากข้อมูลที่มีทั้งบันทึกคำบอกเล่าต่างๆ เพื่อทำความเข้าใจเส้นทางนี้กันนะครับ
ลองนึกภาพนะคะ พระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านจำพรรษาอยู่รูปเดียวเลย ที่ดินผืนหนึ่ง หลายปีมาก มีแค่ภาพนิมิตกับเสียงกระซิบที่ได้ยินตอนทำสมาธิ เชื่อว่าที่นี่มีภารกิจรออยู่
ครับ เป็นภาพที่เอ่อน่าสนใจมาก
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง มหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยค่ะ เส้นทางนี้น่าทึ่งมาก จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่สถาบันที่สำคัญในปัจจุบัน
ใช่ครับ เรื่องนี้มีครบเลย ทั้งศรัทธา ความพยายามเอ่อเหตุการณ์ที่ดูเหนือธรรมชาติ แล้วก็การรอคอยอันยาวนาน ข้อมูลเราก็มาจากบันทึกของสถาบันโดยตรงนะครับ
เป้าหมายคือเราจะมาไล่เรียงเหตุการณ์กัน ทำความเข้าใจว่าจากความพยายามธรรมดาธรรมดา กลายเป็นสถาบันระดับนี้ได้ยังไง
ครับผม เริ่มกันเลยไหมครับ
เริ่มเลยค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญจุดแรกเลยก็น่าจะเป็นเอ่อพระราชปุจฉาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ เมื่อปี หกสี่ ใช่ไหมคะ ที่ทรงให้ความสำคัญเรื่องภาษาบาลี
อันนี้สำคัญมากครับ วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระองค์ท่านทรงมีพระราชปรารภเรื่องมรดกอันล้ำค่า คือบาลีเถรวาทหลักธรรมในพระไตรปิฎก
ค่ะ
แล้วก็ทรงตรัสถามสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็คณะสงฆ์นะครับว่า เอ๊ะจะส่งเสริมการเรียนบาลียังไงดี ให้เข้าถึงพระไตรปิฎกได้จริง
อือหือคำถามนี้คือสะท้อนความตั้งพระทัยชัดเจนเลยนะคะ
ๆ ชัดเจนมากครับ แล้วก็กลายมาเป็นปรัชญาหลักของราชวิทยาลัยในเวลาต่อมาเลย
แต่ว่าก่อนที่จะมีพระราชปุจฉาครั้งนั้น ก็มีความพยายามจะตั้งโรงเรียนบาลีมาก่อนแล้วถูกไหมคะ
มีครับมีก่อนหน้านั้น
จุดเริ่มต้นจริงๆ เนี่ยต้องย้อนไปตอนที่ท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิราจารย์ กับรองศาสตราจารย์ดร Wate bunnakornkul ท่านพยายามหาที่ดินสร้างโรงเรียนนะครับ โรงเรียนศากยบุตรสามเณรสีหะ คือเป็นโรงเรียนเฉพาะทางเลยสำหรับสามเณร
ค่ะ
ท่านหากันอยู่ สอง ปีเต็มๆเลยนะฮะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แถวแถวนครปฐม สามพราน พุทธมณฑล แต่ก็เออหาไม่ได้เลยครับ ทั้งทั้งที่มีผู้สนับสนุนแล้วนะฮะ คือพันโทดรไพโรจน์พนารินทร์ท่านเจ้าบริจาคเงินมาช่วยเกือบ ห้า ล้านบาทแล้ว
ดูจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเหมือนกับว่าสถาบันนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้โจทย์ใหญ่บางอย่างเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาพระปริยัติธรรม ภาษาบาลีนี่แหละ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญที่เราสกัดมาได้ก็คือปัญหาที่อาจจะเรียกว่าเป็นวิกฤตเงียบของการเรียนบาลีแบบเดิมๆนะคะ
ครับ
คืออัตราการสอบผ่านบาลีสนามหลวงเนี่ยมันต่ำมากจริงๆค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์มานานแล้ว
โอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งผลกระทบมันก็คือ ศาสนาทายาทจำนวนไม่น้อยเลย อาจจะไม่ได้เข้าใจพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้งจริงๆ
อืม
แล้วที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือการศึกษาคัมภีร์บาลีโบราณ อย่างเช่นไวยากรณ์กัจจายนะ ที่เชื่อกันว่ารักษาความหมายเดิมได้ดีมากๆ เนี่ย เอ่อ แทบจะหายไปเลยค่ะ
ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงจริง ๆ นะครับเนี่ย งั้นการก่อตั้งมหาวชิราลงกรณ์ก็เลย เอ่อ ไม่ใช่แค่การตั้งโรงเรียนใหม่ธรรมดาธรรมดาสินะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
เหมือนเป็นความพยายามจะ reboot ระบบ หรือว่าฟื้นฟูครั้งใหญ่เลย ด้วยแนวคิดที่น่าสนใจมากคือ ผสมบาลีโบราณเข้ากับภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
ในรูปแบบที่เรียกว่า Pali English Program แล้วข้อมูลก็บอกว่าได้รับพระราชทานนาม แล้วก็ทรัพย์สนับสนุนโดยตรงจากในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดหลักๆ ก็มาจากเอ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์วัดพิชยายาติการาม แล้วก็พระธรรมวชิราจารย์ ซึ่งตอนนั้นก็คือพระเทพสุวรรณเมธีนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีรศดร Wate bunnakornkul ด้วย เป้าหมายหลักๆ เลยคืออยากสร้างระบบที่เน้นความเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ท่องจำไปสอบ
ให้เรียนรู้แบบลึกซึ้ง
ใช่ค่ะ
ตั้งใจจะหาที่ดินสร้างโรงเรียนชื่อศากยบุตรสามเณรสีหะ เพราะท่านศรัทธาในระบบวงบาลีปริยัติ
ระบบนี้คือเน้นเรียนบาลีแบบเข้มข้น
ใช่ครับ แบบดั้งเดิมเลย เน้นเข้าใจรากฐานพระไตรปิฎกจริง ๆ แต่ก็ติดปัญหาใหญ่คือหาที่ดินไม่ได้ครับตอนนั้น
แล้วเรื่องมันมาลงเอยที่กำแพงแสนนครปฐมได้ยังไงคะ อันนี้ต้องเกี่ยวกับหลวงพ่อพระมหาบรรจบแล้วใช่ไหมคะ กับนิมิตของท่าน
ถูกต้องครับ ต้องย้อนไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เลย ตอนนั้นท่านคือพระมหาบรรจบขันติโกอยู่ที่วัดเจ้ามูลกรุงเทพ
ค่ะ
ท่านเป็นพระกรรมฐานก็มักจะเห็นนิมิตเป็นทุ่งนาเขียวๆกว้างๆ มีอาคารคล้ายๆ ปราสาทเกิดขึ้นบ่อยตอนนั่งสมาธิ
ค่ะ แล้วท่านก็เดินทางมาที่รางพิกุลกำแพงแสน
ใช่ครับ และพอมาถึงนี่ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีก
ยังไงคะ
คือท่านคิดจะเดินทางต่อไป แต่กลับมีชายร่างสูงใหญ่มายืนขวางไว้บอกให้ท่านกลับไปนั่งที่เดิม
ฮะ ขวางไว้เลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็บอกอีกว่า โปรดนั่งรอตรงนี้ จะมีคนมาหาท่าน คือฟังดูเหลือเชื่อมาก
ค่ะ เหมือนในหนังเลยนะคะ
หลายคนก็มองว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับ แล้วที่น่าทึ่งคือ พอท่านรอไปสามวัน กลุ่มศิษย์ท่านนำโดยดรพัศกุลโสพลอนันตกิจ ก็มาหาท่านที่นั่นจริง ๆ
เอ้า มาได้ยังไงคะ เหมือนนัดกันไว้เลย
เหมือนมีคนนำทางมาเลยครับ พอมาถึงเห็นสถานที่ก็บอกว่า ตรงกับที่หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังเป๊ะเลย
โอ้โห
ก็เลยเกิดศรัทธามาก รวบรวมเงินซื้อที่ตรงนั้นถวายเลย เกือบ สี่สิบ ไร่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ได้ที่แล้วก็สร้างกุฏิแต่ที่แปลกคือกุฏินี่ใหญ่โตมาก สองชั้น ห้องน้ำเยอะแยะ ทั้งที่หลวงพ่ออยู่รูปเดียว
ใช่ครับ ท่านให้เหตุผลไว้ว่า ภายหลังจะมีสามเณรจำนวนมากมาพักอยู่ที่นี่
มองการไกลมากๆเลยค่ะ
ครับ แล้วก็นำมาสู่จุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้ง ตอนทำบุญถวายกุฏิดรภัสกุลก็ถวายเงินเพิ่มอีก ห้า ล้านบาท
ค่ะ เพื่อสร้างวัดตามที่ตั้งใจไว้แต่แรก
ใช่ครับ แต่กำลังจะเริ่มเลยนะ หลวงพ่อสั่งหยุดทันที
เอ้า ทำไมล่ะคะ
ท่านบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบ สั่งซ้ำๆว่ายังไม่ถึงเวลา แล้วก็ที่สำคัญคือบอกว่าจะมีบุคคลผู้มีศักดิ์มาสร้างสถานที่แห่งนี้ด้วยตนเอง
โห คนที่บริจาคไปนี่คงช็อกเลยนะคะ
ครับ ก็กระทบความรู้สึกมาก กลุ่มศิษย์เจ้าภาพก็ผิดหวัง ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องหยุด
ค่ะ ก็คงเสียความรู้สึก
ครับ สุดท้ายก็เลยแยกย้ายกันไป ไม่ได้กลับมาอีกเลย
ทำให้หลวงพ่อต้องอยู่รูปเดียวที่นั่นตั้งแต่นั้นมา
ใช่ครับ อยู่รูปเดียวเกือบ สิบห้า ปีเลยนะ
สิบห้า ปี อยู่กับความเชื่อเรื่องเสียงกระซิบ กับการรอบุคคลผู้มีศักดิ์แล้วก็พัฒนาที่ดินกว่า สี่สิบ ไร่ จากทุ่งนาเป็นป่า
ครับ เป็นการพิสูจน์ศรัทธาที่ เอ่อ หนักแน่นมากจริง ๆ
แล้วสุดท้ายการรอคอยนั้นก็เห็นผล
ปรากฏผลจริง ๆ ครับ ไม่กี่ปีต่อมาจากที่ดิน สามสิบหก ไร่ พระรูปเดี่ยวกลายเป็นเกือบ สองร้อย ไร่ มีโครงการใหญ่ ๆ ทั้งราชวิทยาลัย โรงพยาบาลอุทยานธรรมวัด
มีสามเณรมาเรียนเยอะแยะด้วยใช่ไหมคะ
ครับ กว่า สองร้อย รูป เรียนทั้งบาลีทั้งอังกฤษเลย แล้วก็จุดสำคัญที่สุด วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้รับพระราชทานนาม มหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัย
พร้อมกับพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์อีก หนึ่งร้อย ล้านบาท
ใช่ครับ ซึ่งหลายคนก็มองว่านี่แหละ คือการมาถึงของบุคคลผู้มีศักดิ์ที่หลวงพ่อรอคอยมาตลอด
เป็นเรื่องราวที่ อื้อหือ ครบทุกรสจริงๆนะคะ ตั้งแต่พระราชปรารภ ความพยายามแรกๆที่ไม่สำเร็จ นิมิตเรื่องเหนือธรรมชาติ การตัดสินใจที่ขัดใจคนอื่น การรอคอยด้วยศรัทธาล้วนๆ จนถึงปัจจุบันที่เติบโตมาก
ใช่เลยครับ มันก็ทำให้เราคิดต่อนะครับว่า ไอ้เรื่องศรัทธา นิมิต หรือพลังที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันมีส่วนขับเคลื่อนเรื่องใหญ่ ๆ แบบนี้ได้จริงเหรอ
นั่นสิคะ อะไรที่ทำให้ความเชื่อของพระรูปเดียว กลายเป็นสถาบันใหญ่โตที่มีผลกระทบขนาดนี้ได้
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจ น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ